โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ลูกพูดด้วยความรัก บาบาออดที่อ่อนหวาน และดังนั้นลูกลิ้มรสความอ่อนหวานนั้น เมื่อเราพูดว่าบาบาที่แสนหวาน เราก็สามารถลิ้มรสความอ่อนหวานนั้น เมื่อลูกพูดว่าอิชวาหรือบาบูไม่มีความอ่อนหวานเช่นนั้น คำถามของเมอรีในวันนี้ ธุรกิจของพ่อผู้ทรงอำนาจอันใดที่ไม่ใช่เป็นธุรกิจของมนุษย์ คำตอบ การทำดวงญาณที่ไม่บริสุทธิ์ให้กลับมาบริสุทธิ์ แล้วทำโลกทั้งหมดให้ใหม่ ทำโลกทั้งหมดให้ใหม่นั้นเป็นธุรกิจของพ่อผู้เดียว พ่อผู้เดียวเท่านั้นที่ให้พลังกับลูกๆที่จะกลับมาบริสุทธิ์ มนุษย์ไม่สามารถที่จะทำธุรกิจนี้ได้ มนุษย์คิดพระเจ้าสามารถทำอะไรก็ตามที่ท่านต้องการได้ นั่นก็คือท่านสามารถที่จะเยียวยาแม้แต่ความเจ็บป่วยของพวกเขา บาบาก็พูดว่าพ่อนั้นไม่ได้ให้พรเช่นนั้น พ่อเพียงแต่ให้วิธีการกับลูกที่จะใช้ที่จะกลับมาบริสุทธิ์ บาบานั้นไม่ได้ทำใครให้บริสุทธิ์โดยการให้พรกับพวกเขา ท่านพูดว่าพ่อแสดงให้ลูกเห็นวิธีการแล้วลูกก็จะต้องทำตามวิธีการนั้นที่จะกลับมาบริสุทธิ์ สาระของคุณธรรมของเมอรีในวันนี้ เพื่อที่จะรักษาหรือเก็บแสงของดวงญาณให้ลุกตลอดเวลา ให้เทน้ำมันของการจดจำตลอดเวลาทำดวงญาณให้สาโทประทานด้วยการจดจำ จุดที่สอง ให้อยู่ในแสงแห่งความรู้ตลอดเวลา จงมาเป็นผู้ควงวงจรของการตระหนักรู้ในตัวเอง แล้วก็รักษาการละเล่นอันไม่มีขีดจำกัดนี้ไว้ในสติปัญญาของลูก พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่มีโชคที่ยิ่งใหญ่ แล้วทำสเตทของลูกนั้นให้เป็นอิสระจากความคิดที่เป็นบาปโดยการหยุดการไหลลินที่เร็วของความคิดที่ไร้สาระให้ได้ในวินาที ซ้ำขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ที่มีโชคที่ยิ่งใหญ่ ทำสเตทของลูกให้เป็นอิสระจากความคิดที่เป็นบาป โดยการหยุดการไหลลินที่เร็วของความคิดที่ไร้สาระให้ได้ในหนึ่งวินาที ถ้าลูกนั้นทำผิด แล้วหลังจากที่ทำมันแล้ว อย่าได้สูญเปล่าเวลาของลูกในการคิดถึงทำไมอะไร อย่างไร ไม่ไม่เป็นอย่างนี้ สำหรับเวลาที่ลูกใช้ในการอยู่อย่างเป็นตัวของความคิดเหล่านั้นลูกก็จะใส่รอยด่างเข้าไปอยู่เหนือรอยด่างนั้น เวลาของการทำข้อสอบนั้นน้อย แต่ เวลาของการทำข้อสอบน้อยแต่สันสกาของการมีความคิดที่ไร้สาระนั้นเพิ่มเวลาของการเอาทำข้อสอบ มันเป็นเหมือนกับการยืดเวลาออกไป เวลาทำข้อสอบน้อย เพราะฉะนั้น ด้วยพลังของการเปลี่ยนแปลง บาบาบอกเพราะฉะนั้นด้วยพลังของการเปลี่ยนแปลงจงหยุดการไหลลินที่เร็วของความคิดที่ไร้ประโยชน์ให้ได้ในวินาทีแล้วสภาพหรือ state ของลูกนั้นต่อมาก็จะเป็นอิสระจากความคิดที่เป็นบาป เมื่อสันสการนี้ปรากฏออกมาลูกต่อมาก็จะถูกเรียกว่าเป็นดวงญาณที่มีโชคที่ยิ่งใหญ่ได้ เมื่อความไร้สาระหยุดบาบาก็พูดว่าลูกต่อมาก็จะถูกเรียกว่าเป็นดวงญาณที่มีโชคที่ยิ่งใหญ่ได้ คติพจน์ในวันนี้จงเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความสมบัติแห่งความสุข แล้วสมบัติอื่นๆทั้งหลายก็จะมาหาลูกได้โดยอัตโนมัติ จงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยสมบัติแห่งความสุข แล้วสมบัติอื่นๆทั้งหลายก็จะเข้ามาหาลูกได้โดยอัตโนมัติ อัจฉะ โอมชานติ